สวัสดีครับ อ่า ผมกำลังสิอ่า เฮ็ดแนวกินไว้ถ้าไปเฮ็ดที่ทำงาน เมนูนี้ครับสำหรับลูกอีสาน ที่ห่างไกลกันดารมาจากดินแดนที่ราบสูงก็คือห่างไกลจากบ้านจากหยังมาเนาะ ก็คือเมนู ปลาแดกบองครับ นี่ แจ่วปลาแดกบองครับ ง่ายๆครับ เป็นหยังผมคือต้องบอกว่าเป็นเมนูหลักของคนที่อยู่ในเมืองหลวงอย่างพวกเรา ปลาแดกบองครับผมกินได้ทุกสถานที่กินได้ทุกเวลา เราตำไว้ครับผมเป็นอาหาร บางคนเด้อพี่น้อง พี่น้องบางคนมาเฮ็ดงานไกล อันนี้เว้าตามตรงอาจสิบ่มีเงินทองหลาย ค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็ต้องประหยัดเพื่อเอาเงินเอาทองกลับไปบ้านให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้เต้า เนาะ เมนูปลาแดกบองนี่เป็นเมนูแบบโบร่ำโบราณแล้วล่ะ เป็นการรักษาถนอมอาหารได้ดี บ่มีหยังมากมายครับผม ก็คือมี บักพริกผง ปลาแดกก็คือเอาตอนปลาแดกมาเนาะ อยู่ในครกนี่ก็สิมีกระเทียม เห็นบ่ครับ กระเทียม หัวหอม หัวหอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วเราก็ตำ นี่ นะครับ ตำ พอเราตำแล้วแหลกแล้วเราก็เอาปลาแดกนี่ครับปลาแดกนี่ นี่นี่ตอนปลาแดกนี่ ลงเข้าครกปั๊บ ปรุงรสด้วยผงชูรสหมักพริกพอจบ รสชาตินี่แบบ มันแซ่บหม่องนี่แหละครับผงนัวนี่แหละเนาะ เอาเมนูง่ายๆเด้อครับสำหรับมื้อนี้ ของคนไกลบ้านอย่างพวกเฮาเด้อครับ เด้อ นี่ละอาหารหลักของซุมเฮาอย่าไปอายครับผม แนวใด ประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อในยุคแบบนี้ จุ๊บๆรักเด้อจากผู้บ่าวสารคาม